สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
สวัสดีค่ะ น้องแกน้องกาย
อ่า ตอนนี้นะคะเรากันอยู่กันที่ Hoshino Resorts Tomamu นั่นเองนะ ก็เรามาเที่ยวที่ Hokkaido นะคะ ต้องขอขอบคุณ
แอร์เอเชียเอ็ก
X ด้วยนะคะซัปโปโรโกยกบ้านมันกว่านะอ่ะคลิปนี้นะ
โกยกบ้านมันกว่า
ก็เราเพิ่งคลิปที่แล้วเราไปเล่นน้ำที่มีนาบีมีนามีนาบีชมาแล้วนะคะทริปนี้จะคลิปนี้เดี๋ยวจะขอพักกินน้ำนิดนึงในคาเฟ่ของเขาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่น
ใช่
หิมะกันอ่ะไปไปดูซิว่าคาเฟ่เขามีอะไร ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของเอ่อโฮชิโนะรีสอร์ทที่เขาจะมีบริการให้แขกนะคะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะแล้วก็
อ่าก็จะมีห้องห้องคล้ายๆเป็นห้องสมุดเนาะ Book and Cafe ก็จะมีน้ำให้เรากินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ตักน้ำให้ป้าหน่อยค่ะป้าเอาน้ำส้มค่ะอ่ะ กดให้หน่อยกด ให้หน่อย
เทคเอาเวด้วย
แล้วก็ใครที่ชอบกาแฟนะฮะนี่กดเครื่องได้เลยฟรีหมดนะฮะสามารถนี่เลือกหนังสือต่างๆนะ เอาไปนั่งอ่านตามตรงนี้ได้นี่ จะมีเป็นแบบคล้ายๆเอ่อเคาน์เตอร์บาร์นะฮะซึ่งวิวนี่ก็สวยวิวนี่ take view ออกไปเป็น เป็นตัวของ snow เป็นของ ลานหิมะนะฮะตรงนี้หรือถ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าโซฟาถ้าใครถ้าใครแบบอยากจะโซฟาก็ได้อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ป๊าเราไม่ได้มานั่งกินนะคะ
สบายสบาย อ่ะเหรอเราไม่น่ากินเหรอเราจะไปเลยเหรอฮะ
เราถือออกไปเลย เราก็จะไปนั่งกิน
<laughs> กินก่อนก็ได้ใจเย็น ใจเย็นไม่ได้ขอขอป้ากินบ้างดิแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะเดี๋ยวไปเล่นหิมะกันตอนนี้นะคะเราก็ พร้อมที่จะออกไปเล่นหิมะแล้วอุ้ยหิมะเยอะเลยเดี๋ยว ไปออกไปทางขวานี่แหละไม่ต้องเอาอะไรไป อ่ะไปออกไปทางขวาเนี่ยตรงนี้มีหิมะเต็มเลย อ่า โอ้โห
มีสลิปด้วย
อะไรลูก
มีสลิปอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นอุ้ยลมแรงนะหนาว ไปไหนลูกฮะ ระวังลื่นนะกาย โอ้ยลื่นนะเนี่ยเกรซไปไหนเนี่ยทำไมไม่เล่นตรงนี้เนี่ย ฮะ ร้านหิม อะไร เจออะไรไปดูดิ เจ๊เจออะไร เกรซจะเอาอะไรฮะ หมายถึงว่าไอ้แหลมๆเนี่ยเหรอ
ใช่ไปแข่ง
โอ้ยตกมาเสียบพุงตายทำไงอะ ให้ป้าหักให้เหรอ โอ้ยมันเป็นมันเป็นดาบเลยนะเกรซ อ่ะงั้นถือกล้องถือกล้อง
ต่อไปจะขึ้นไปหักให้นะ
โอ้ย
นี่อันยาวๆ
โอ้ หล่นออกมาได้แค่นี้
ไม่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 เป็นไรเอา
ฮะเอาไหม ฮะเอาเหรออ่ะอ่ะ เอาแค่นี้ก็เอาฮะ
นะสนุก
อันนี้มันเป็น เป็นกระทาแฮร์รี่พอตเตอร์ฮะ
ป้า
ไหน
ป้า
สเปกโตปาโตนุ่ม <laughs> อ่าไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าไปเล่นตรงตรงที่มีหิมะเยอะๆกันดีกว่า ฮะอุ้ยโอ้โหปาใส่กายเลยเหรอ ฮะ ปาใส่หัวกายโอ้โหโดนจริงเหรอ <laughs> อย่าอย่าโดนถึงขนาดนั้นเด้ฮะใครใครอยู่ตรงนี้นี่อุณหภูมิน่าจะมาติดลบประมาณสี่นะฮะ ลบสี่มันหนาวมากหิมะตรงนี้เป็นไงฮะเกสขา ปั้นได้ไหม พอจะปั้นได้ไหมกายโอ้โหกาย เอาไปไหนแล้ว มาแล้วสงครามหิมะเอา สงครามหิมะ เล่นกับใครไม่เล่น เอากายมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้วต่างคนต่างมา ระวังหัว ระวังหัวแตก หิมะปุยๆก็ไม่เจ็บดี <laughs> หน้าหน้าชาเลยนะเนี่ยหนาว โอ้ เกสนั่งลงไปเลยเหรอ <laughs> ไม่หนาวเหรอโอ้โหเกสเกสเอาอะไรมาเดี๋ยวดูดิ โอ้โห นี่จะไปปลาใส่กายเหรอ <laughs> นี่ก็มีหิมะนะฮะตอนนี้ นี่ตรงนี้เป็น Let it go Let it go <laughs> กายไปไหน นี่นี่ห้ามห้ามเดินไปตรงทางที่เป็นสกีนะ นี่มีคนปั้น snowman อยู่ตรงนู้นตัวเบลเลอร์เลยไปดูป่ะ เกสไปดูกันนู้นน่ะ <laughs> นี่มีคนปั้น snowman จริงด้วยอ่ะ ฮะ เอ้ยตัวใหญ่อะเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่จังเลยอ่ะฮะ โอ้โอ้ขึ้นได้ไหม โอ้ย snowman ทำไมมันเป็นรูๆอ่ะ ฮะ แล้วอย่าไปพังของเขานะ
ไม่
อ่ะ
ติดอยู่แล้วมั้ง
ปั้นเองได้ไหม มันอยู่ไหม กายไปไหนแล้ว โอ้ตรงนี้มันยวบเลยนะคะเนี่ยพอพ่ออินเหยียบเข้าไปเนี่ยโอ้โห เนี่ย อ๋อได้ไหม ได้แต่ตัวเล็กๆเนาะ โอ้ย <laughs> ปลาใส่ปลาทำไม เด็กๆเล่นหิมะกัน โอ้โห โอ้ย ป๋าเดินไปตรงนู้นไม่ได้มันยุบ อะไรนะ มีแรคคูนด้วยเหรอรอยเท้าแรคคูนเลยเหรอ โอ้แถวนี้มีแรคคูนด้วยเหรอ
ที่เราเรามา
ไม่ต้องปาใส่ปาปาก็ได้ปาใส่กล้องเป๊ะเลยโอ้ แม่นอะไรขนาดนี้ สนุกสนานกันใหญ่ตอนนี้หนาวมากเลยเนี่ยจะบอกให้ จมไหม จมไหม อันนี้ต้องค่าฟูเลยเหรอ สนุกไหมเนี่ยเล่นหิมะเนี่ยอืม ชอบไหม <laughs> สนุกไหมโอ้ ไม่ค่อยได้มีนะประเทศเราไม่มีหน้าหนาวไม่มีประเทศเราเนี่ยหนาวยังไม่หนาวเท่าไหร่เลย ที่นี่หิมะไม่ต้องพูดถึงเลย พอเด็กไทยมาเจอหิมะก็เลยตื่นเต้นอุ้ยเป็นแผ่นเลยค่ะ ฮะ โอ้โห <laughs> โอ้เป็นแผ่นเป็นแผ่น <laughs> โอ้ ตารางอะไร โอ้ยโอ้ยล้ม <laughs> คืออะไร นี่ปล่อยใส่หัวเจ้ โอ้โห หนูไปขุดอะไรมาได้เนี่ย ฮะ เป็นแผ่นเหรอ ฮะ เหมือนไอ้นี่เลยขนม <laughs> ฮะกินได้ไหม อย่ากินเลยสกปรก เอากายเกิดอะไรขึ้นกับกายเกสไปช่วยน้องหน่อยเร็ว
มันบุกยุบลงไปเลย
<laughs> ตรงนี้มันยุบนะเนี่ย ยุบหมดเลยอ่ะตรงนี้นะอ่ะหนึ่งสองสามโอ้โห บุ๋มลงไปเลยเหรอตัวหนัก อ่า สนุกกันใหญ่เลย อ่ะงั้น ให้ดูประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะโอเค bye bye กันดีกว่าค่ะน้องเกส bye bye อ่ะเจ๊กายกายอยู่ไหนล่ะ อุ้ยน้องกาย bye bye โอ้ดูป๊าป๊าจมลงไปแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย